สวัสดีค่ะ หนูคนอุดรค่ะ
หนูมาทำอะไรคะ
วันนี้หนูก็จะมาเลี้ยงไก่
มาดูไก่
เอาอาหารให้ไก่ไก่กินวันแรกใช่ไหมลูก
ใช่
เป็นไงมันกินดีไหม
ดีอันนี้จะเป็นน้ำให้มัน
อ๋อน้ำสองอันเลย น้ำ ตรงกงเลย โอเคเพราะว่า ไอ้ร่างนี่ก็คงจะบ่สำเร็จนะครับร่างนี่มันก็น้อยไป
สำเร็จอยู่แต่ว่ามันหน่อยพด
นะครับ มันเล็กเกินไปเนาะ ก็เลยซื้อไอ้ที่ใส่น้ำมันเลยนะครับ
หาน้ำ
แล้วเขาก็คงจะคุ้นชินกับตัวนั้นมากกว่า
อย่าไปแกล้งมัน
แต่อย่าไปเคาะมันตกใจ
มันจะตกใจ
ค่ะมันขี้อยู่ตรงนี้
ใช่ขี้แล้วมันก็ขี้ลง
ขี้เดี๋ยวเราก็ไปเอาแกบมาใส่ข้างล่างแล้วมันก็จะเป็นปุ๋ยใส่ผักเราให้ด้วยได้ด้วย
ขี้ไก่เหรอ
ใช่
มันก็กินดีอยู่นะครับอันนี้เป็นหัวอาหารล้วนๆนะยังไม่ทันได้เอาผักมาให้
ลองผสม
โอ้เอาหัวอาหารเนี้ยสองอย่างแบบผงกับแบบเม็ด
แม่นไปถามบ้านสมพร ก็ว่าเขาเจ้าสั่งแต่แบบก้อนว่าซั่น ก็เลยว่าอั่นฟาร์มเขาเพิ่นรับว่าแบบผงดีกว่าว่าซั่น แต่มันก็แล้วแต่พื้นที่เนาะ
กะเบิ่งก่อนนี่เบิ่งเขากินเนี่ย ว่าเขาจะจิกที่ก้อนหรือว่าจิกที่ผงมากกว่า
ว่าจิกที่ผงอ่ะ
เขาจิกที่ผงมากกว่าจริงๆในนี่มันจะมีข้าวโพดมีอะไรธัญพืชอะไรหลายๆอย่าง
แม่นเนาะ ใช่มีข้าวโพดมีอะไรด้วย
นี่บางครั้งเขาก็น่ะ ตัวเนี้ย ตอนนี้เขาจิกอันนี้เม็ด นี่
ผงกินผง
กินเม็ดด้วย
กินเม็ดด้วยกินผงด้วย
เนี่ยหนูว่าไอ้ตัวใหญ่สุดเนี่ยมันจิกคอหนู มันจิกนิ้วหนูเจ็บ
มันก็นึกว่าหนูเอาอาหารมาให้มันเนาะ
แต่หนูจำไม่ได้อะมันเหมือนกัน
มันชินแล้ว
ก็ว่าดูหน้าหนู เหมือนผี
ไหน
ถ้าไอครีมอะ
เอ้ยท่าเข้มกับบ่ทัว
มันเยอะอ่ะ
หนูท่าหลายบ่
ทาอีกก็ต้องทาบางๆเด้อ
ก็มันเยอะอ่ะมันปวดเลยเนี่ย
ดูนี่ดิ <laughs> เดี๋ยวป้าจะไปอาบน้ำไม่กินเขาวได้บ่
บืดบืดตามบืดบืดตามบืดบืด
ภารกิจตอนเช้าก็พร้อมที่จะ
เฮ้ยมันแย่ง
กินข้าวทำงานเนาะ
พอดี
<coughs> นี่ครับเพื่อเขาเป็นการคุ้นชินของเขาเนาะเขาจะกินแบบนี้
แต่ว่ากินน้ำยังบ่เป็น
เขา ก็ต้องกินเยอะดีๆเพราะว่า มันต้องหา มันสิตายมันต้องหาหม่องกินละ <laughs>
โอ้เลี้ยงออกมาเลี้ยงแล้วทั้งนี้
ใบเตยเข้าไปใกล้ๆกับกรงไก่สิอะเข้าไปถ่ายกรงใกล้ๆกรงไก่
ถ้าออกมากินเบิดทุกตัวแล้วค่ะ
เดี๋ยวมันก็กินเดี๋ยวมันก็ชินว่านี่คือบ้านมันเขาก็จะอยู่ตรงนี้ไป ยาวนานเลย คิดเบิ่งแล้ว คิดเบิ่งแล้วก็เลยว่า โอกาสต่อไปนะครับ จะย้ายตัวเนี้ยเข้าไปด้านนั้น หันหน้าไปด้าน ทิศเหนือนะครับ
มีอยู่100ตัวใช่ไหม
หันหน้าไปด้านทิศเหนือ แล้วขยายผมจะขยายหัวสังกะสีนี่ครับ ขยายรั้วสังกะสีนี่ออกมา ให้มาถึงเสาตัวนี้นะเท่าที่ กำแพงทางดำตั้งอยู่นี่ครับมานี่นะครับ
ใช่
ให้ขยายที่ปลูกผักด้วย จะได้ขยายที่ปลูกผัก ออกมากินแล้วครับ ไก่ มันขุ่นหลายแล้ว มือแรกนะครับ มือแรกของการที่เอาไก่มาลงเลี้ยงนะครับ เลี้ยงดู10 ตัว เบื้องแล้วกรงว่างเยอะนะครับกรงว่างเยอะเพราะว่า
ใส่หั่งนี่สองห้างแล้วก็เลี้ยงได้อีกเป็น10เลย
นั่นใส่ ถ้าแบ่งนะครับแบ่งครึ่ง ถ้าแบ่งครึ่งปั๊บ ใส่ร่างอาหารทั้งนี้อีก ก็ เอามาปล่อยอีก20พอดีนะครับ
แม่น
อันนี้มันกรงใหญ่ไปเลย <laughs> เพราะว่าไก่มันบ่ขยายมันบ่อัน ไก่มัน บ่แตกกันนะครับคือไก่มันไปจุ่มอยู่ เนี่ยเห็นไหมอันนั้นก็สี่หัวตัวหนึ่งก็ไม่ออกมากินใช่ไหมเนี่ย
ว่า
ตัวหนึ่งบ่ออกมาอันนี้ก็ออกมาสี่หัวตัวหนึ่งพุ่นน่ะสิสัตว์ขนเล่นอยู่ในพุ่น อ๋อนี่ออกด้านนั้นออกมาครบหาแล้วครับออกมาครบหาตัวละช่อง
อ้วนดีฮะ
นี่ครับ
คืองอนเต็มแล้วคือมันเคลื่อนย้ายมาหนอนมันสีบเดี๋ยวเพิ่นว่าหงอนแดงปุ๊บมันก็จะไข่เลย
เดี๋ยวเขาก็คง งอนแดงงอนแดง
เพราะว่า หงอนเต็มทุก
นี่นั่นตัวนั้นมันงอนแดงใช่ไหมตัว
หงอนเต็มทุกตัวแล้ว
อ๋อ <laughs> ตัวนั้นมันใหญ่แล้ว
โอ้ยบ่ออกบ่ล้มหรอกแน่น
ออกบ่ล้มออกบ่ล้ม
ที่แรกก็ย่านหม่องนี้มันออกอยู่
<laughs> ก็คงจะเอามาตีจักหน่อยนะตัวนั้น
บ่ล้มเนาะ
บ่ล้มเมื่อกี้มันฆ่าหลังมันเนาะ
ข้าหลัง
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเล็กๆน้อยๆ ใบเตยคนอุดรจ๋ามาพูดความรู้สึกให้ฟังหน่อย เป็นยังไงได้เลี้ยงไก่มือแรกเป็นยังไงลูก
รู้สึกก็จะเป็นแบบตื่นเต้นเลย
ดีใจไหมนอกจากตื่นเต้นแล้ว
ดีใจ
ดีใจหนูจะทำยังไงกับไก่ต่อไป
ก็เก็บไข่แล้วก็เลี้ยงมัน
เลี้ยงมัน
<laughs> มันกินน้ำบ่เป็น มันจีกินทั้งคาง
หรือว่ามันต้องเอาไปลงข้างล่างไม่ใช่
เดี๋ยวมันก็หาวิธีกินมันได้
เดี๋ยวมันก็กินเอง
นี่ไงมันยื่นคอให้มันยื่นออกมาสู่แล้วมันก็
นี่แนะนำไหมซูนี่แนะนำนี่แม่
เดี๋ยวมันก็สิหาวิธีกินของมันหรอก
นี่ห้ามนี่นี่ห้ามนี่เด้อ
หรือว่าจะเอามาตั้งจั่งซี้ หำ เอามาแขวนข้างบนแล้วก็เอาตัวเนี้ยเอาให้มันถาดไปยื่นลองทำท่าดู ลองทำท่า เอา เนี่ยเอายื่นเข้าไปเครื่องนึง
มันบ่เขา
เข้าบ่ลมบ่
มันต่ำมานี่
เหรอ ตัวนี้ก็คงจะเลื่อนเขาเอาสกรูมาขัน ไม้ตัวเนี้ย ขันไม้ไอ้ตัวกลางนี่ขยับขึ้นแค่ตัวเดียว แล้วก็
เอาไปห้องเขาไปตั้งข้างในเดี๋ยวดีเนาะ
ถ้าเข้าไปตั้งข้างในเขา ปลดอันกรงบ่
ห้องปลดอันนี้
ไม่น่านะ
ปลดอันนี้อันเดียว
กับ
เฮ้ยมันเกิดสิบ่สลัดหรือว่าเดี๋ยวลองเบิ่งก่อน
โอ้ยลองเบิ่งก่อน เห็นเขาเอาวางทั้งเทิงนี่ล่ะ กรงน้ำนี่เขาจะวางทั้งเทิงหรือว่ามันเนี่ยผิดสีมันบ่เคยกินสีแดง
เดี๋ยวค่อยเบิ่งพัฒนาการมันไปนะครับผม
<laughs> เอาใบเตยมาปิดคลิปก่อนลูก
หรือผู้ใดรู้อิหยังกะแนะนำได้นะครับผมไปเด้อ มาปิดคลิปไปโนกะ
สำหรับมื้อนี้ขอเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้ะมื้อหน้าสิมาอัปโหลด ไก่ให้มึงอีกเด้อจ้ะ สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ